มาอีกหนึ่ง Talk of the Town คุณผู้ชมค่ะ
เหลืองมาเลยนะเราอ่ะ
เหลืองมาเลย คุณก็เขียวมาเลยอันนี้เป็นใบนะคะ
เออเออ
อันนี้เป็นผล วันนี้เรามาในธีมมะม่วง
เออ โอ้โห
ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้โห บอกเลยนะคะว่าตั้งแต่โคเชล่าเนี่ยนะคะ มีสาวมิลลิ คือต้องบอกว่ามิลลิเนี่ยเป็นศิลปินไทย
ครับ
ศิลปินเดี่ยวคนแรกที่ได้ขึ้นแสดงบนเวทีโคเชล่าคุณผู้ชม
ใช่ครับ
หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อโคเชล่ามาแล้ว เป็นเทศกาลดนตรีที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้
ใช
ก่อนห่น้านี้งดไปถึง สอง ปี เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งแน่นอนได้รับความสนใจมากๆ และคนนี้นะคะ เขาเรียกกันว่าคุณหน่วย
คุณหน่วย
คุณหน่วยขึ้นเวทีแสดงแล้วบอกเลยว่าปังมาก นี่นับเป็นเวทีระดับโลกเลยนะคะที่สาวมิลลิเองก็ตื่นเต้นมากๆเลย
ปัง ใช่
ขึ้นโชว์บนเทศกาลดนตรีในครั้งนี้ในวัย
ครับ
สิบเก้า ปี สะกดคนดูได้แบบว่า อื้อหือ ต้องปรบมือให้จริงๆ
ใช่ครับและการโชว์ในครั้งนี้ของเธอถึงแม้จะเป็นเพลงเดียวครับแต่เป็นเพลงเดียวที่ปังมากๆเพราะว่าเธอเอาเพลงใหม่ล่าสุดของเธอเนี่ยไปโชว์ครับ Mango Sticky Rice ครับนะฮะเป็นเพลงใหม่ที่ยังไม่เปิดตัวในไทยเลยไปโชว์บนเวทีนี้และแน่นอนเธอเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปกินบนเวทีด้วย
อืม นี่แหละที่บอกว่าเป็น
เออ
Talk of the Town นะคะ เพราะว่าการที่เธอเนี่ยไปโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีทำให้ข้าวเหนียวมะม่วงกลายเป็นขนมหวานยอดนิยมในตอนนี้
ใช
ทั้งใน่ไทยและสหรัฐอเมริกานะคะ ต้องบอกว่ามีคนเนี่ยสั่ง Mango Sticky Rice กินกันเยอะมากๆเลย
เยอะมาก
และเพลงของเธอ
ฮะ
Mango Sticky Rice เนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะได้ฟังกันเร็วๆนี้ แต่ว่าไป่ร้องเปิดตัวที่แรกบนเวทีโคเชล่านี่แหละค่ะ
ใช อย่างปังเลยอ่ะคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เนี่ยตลาดข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยหากินยากมากแล้วก็ราคาแพงมากใครมีก็จะถ่ายลงโซเชียลกันหมดไม่ว่าจะเป็น
เออ <laughs>
ไอจี
ใช
Story หรือ่ว่าถ่ายรูปโชว์ว่าฉันก็กินข้าวเหนียวมะม่วงเช่นเดียวกัน
เออ คือปกติข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยเป็นอะไรยอดฮิตในช่วงหน้าร้อนอยู่แล้วนะคะแล้วพอมิลลิเนี่ยไปเปิดตัวหูโชว์กินข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีโคเชล่าแบบเนี้ยทุกคนแห่สั่งข้าวเหนียวมะม่วงกันจนตอนนี้คือเตยก็หากินไม่ได้แล้ว
เออ ครับ เออ เชื่อว่าร้านอาหารไทยในสหรัฐนะครับรวมไปถึงในประเทศอื่นๆนะฮะถ้าเกิดคุณมีขายข้าวเหนียวมะม่วงจะต้องเป็นหนึ่งเมนูครับที่ชาวต่างชาติเนี่ยเข้าไปและหาซื้อทานอย่างแน่นอน
ค่ะ ใช
นะค่ รับโอ้โห
ต้องบอกว่าปรบมือให้กับมิลลิจริงๆนะคะคุณผู้ชม
ปังมาก
นี่เป็นอีกหนึ่งสาวไทยหนึ่งศิลปินที่ผลักดันตัวเองมาจากความสามารถแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราต้องหันมายอมรับได้แล้วนะว่าศิลปินทุกคนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีเนี่ยพวกเราต้องสนับสนุน
ครับ อืม เออ สิบเก้าเท่านั้นเองครับแต่แน่นอนครับในเวทีนี้คือรวบรวมครับศิลปินจากทั่วโลกมาขึ้นโชว์ฮะ
ค่ะ
Coachella สองพันยี่สิบสอง ครับอีกหนึ่งศิลปินที่เป็นเซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือ ทู เอนีวัน ครับนี่ครับโอ้โห
โอ้ my god คุณผู้ชมค่ะ
ฮะ
ใค ที่แบบว่าเป็นแฟนคลับ ทู เอ็น วัน นะคะกรี๊ดแตกกันทั้งนั้นเลยค่ะเพราะต้องบอกว่าครั้งสุดท้ายที่ทั้งสี่คนมารวมตัวกันเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะคะในงาน เอ็ม เอ็ม เอ หรือว่า Mnet Asian Music Award สองพันสิบห้า เกือบ เจ็ด ปีแล้วคุณผู้ชมกลับมาครั้งนี้ต้องบอกว่าปังมากโอ้โหเป็นภาพ่ที่เราก็บอกเลยว่าหาดูยากมากจริงๆ
ใช ครับผมนะฮะอันนี้ก็คือรวบรวมมาให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ จริงๆแล้วมีหลากหลายศิลปินอีกเยอะมากๆในเวทีนี้ครับที่หลายๆคนเนี่ยสนใจนะฮะก็ลองหาภาพดูกันได้หรือว่าอัปเดตกันได้ในแฟนเพจนะครับของวันบันเทิงนั่นเองครับ
อืม ใช่แล้วล่ะค่ะ